อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกแรกเริ่มก็เป็นครูผู้สอน โดยสอนวิชาศิลปะ การประดิษฐ์ ดอกไม้ประดิษฐ์ ของชำร่วยต่างๆนะคะ จากการที่เป็นครูผู้สอนมายาวนาน แล้วก็มีประสบการณ์ด้านการสอน แล้วก็ มีหนทางที่จะ เบี่ยงเบนชีวิตของตัวเองเป็นผู้บริหารก็ได้ไปสอบแล้วก็ได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่ และคิดว่าคงจะเกษียณที่นี่นะคะ ตลอดชีวิตมาทำงานเนี่ยไม่เคยสายเลย ทำงานด้วยความซื่อสัตย์มาตลอด เวลา 24 ชั่วโมง ในวันหนึ่งที่ทุกคนมีเท่าๆกัน แต่เราจะบริหารเวลาให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดแค่ไหนจะไม่เท่ากัน เหนื่อยมานานแล้วมามากแล้วทำงานตั้งแต่อายุ 20 ก็ร่วม 40 ปี เมื่อเราประสงค์ที่จะพักผ่อนแล้วพอได้รับคำสั่ง ว่าโอเคนะ อนุมัติแล้วเราก็ดีใจแต่ก็อดใจหายไม่ได้เพราะเรามีเพื่อนดี มี สถานที่ทำงานที่ใกล้บ้านที่สุดแล้วสะดวกที่สุดแล้วนะคะ แต่ ถึงไม่เกษียณวันนี้วันหน้าก็เกษียณเพราะฉะนั้นจะขอเวลาให้เหลือสัก2 ปีก่อนที่จะ60เพื่อที่จะทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำ ทั้งลูกทั้งสามีก็จะรู้ว่า แม่เป็นคนจริงใจ คือเราไม่ใช่แม่บ้านคือเราเป็นข้าราชการด้วยก็เลยอาจจะละเลยตรงนั้น ที่ผ่านมาก็ขอโทษที่ไม่เคย ใส่ใจเขามากนะต่อไปนี้ว่างแล้วก็จะดูแลทุกๆคนค่ะ